สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆเด้อครับพี่น้อง ถึงเวลากินอาหารแล้ว อาหารของคุณหมอวันนี้ก็คืออุ๊ยอุ๊ยกลัวหมากลัวหมากลัวหมา ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นใจเย็น อ่ะอ่ะ อ่ะกินนี่ก่อนลูกอ่ะกินนี่ก่อนนะเอาไหมเอาไหม นี่ไง กินอาหารแมวเลีย ชอบมากเลยครับนี่ โอ้โห โอ้ เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิใจเย็นลูกใจเย็น เดี๋ยวนะลูกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่ะ <laughs> โอ้ เดี๋ยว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  เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอาลูกอ่ะอ่ะอ่ะเอาเอาเอาฟูเอา ของโปรดของคุณหมอครับ
พี่สิวมาเลยเหรอ เขียวอยู่นะ
หมดแล้วลูกหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว <laughs> หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว อ่ะ โอ้ ชอบมากเลยนะนี่ฮะ หมอชอบมากเลยใช่ไหม หมอชอบมากเลยเนี่ยอุ้ย <laughs> โอ้เปื้อนเปื้อน หมดแล้วลูกหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว หมดเกลี้ยงเลยเนี่ยโอ้ยเปื้อนนะเปื้อนจมูกเปื้อนจมูก <laughs> เออเปื้อนจมูกด้วยนะเปื้อนจมูกด้วยลูก อิ่มแล้วอิ่มแล้ว หมดแล้วหมดซองเลยครับไงพี่น้อง หมดซองเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะบีบให้อีกนิดนึงเผื่อจะมี บีบอ่ะอ่ะอ่ะฟูอ่ะอ่ะฟูอ่ะเอาลูกอ่ะอีกนิดนึง หมดของจริงบ้านี้ <laughs> หมดแล้วลูกหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้วลูกหมดแล้ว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  พอละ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  อิ่มยังอิ่มหรือยังฟูอิ่มหรือยัง ฮะ นะลูกอิ่มแล้วฟูอิ่มแล้ว